ที่มาของ Coconut Jeans คือพี่เจ้าของร้านนะคะ มีความสนใจเรื่องยีน ถูกใจที่สุดคือผ้ายีนของญี่ปุ่น ก็เลยศึกษาว่าผ้ายีนของญี่ปุ่นเนี่ยเหมาะกับคนไทยไหม เราอยากจะมาตัดยีน อยากจะทำยีนที่มันเป็นแบบของเราเอง นอกจากกางเกงยีนของผู้หญิงผู้ชายแล้ว จะมีเป็นเสื้อเชิ้ตยีนของผู้ชายผู้หญิง แล้วก็เป็นเสื้อเชิ้ตที่เป็นผ้าญี่ปุ่น แล้วก็มีเสื้อยืด แล้วก็ยังมีเข็มขัดกระเป๋า ร้านจะออกแนวเป็น modern vintage หมายถึงว่า จะเก่าก็ไม่เก่า จะใหม่ก็ไม่ใหม่ ทั้งเรื่องผ้า เรื่องทรง เรื่อง cutting ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราเองค่ะ